นี้เราก็ปลูกขนุนไปสี่ต้นว่าอยากจะกินเอง อันนี้ก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ปลูกมาตั้งนานเพิ่งจะแตก โอ้ยมี มีแมลง เพิ่งจะแตกใบ รู้สึกจะมีแมลงรบกวนเยอะ รู้สึกกิ่งอันนี้นะเราซื้อมาต้นกิ่งใหญ่ แต่เราไม่ทันดูว่ามันเป็นกิ่งตอนเป็นทาบกิ่งหรือกิ่งอะไร แต่ว่าพอเราแกะถุงจะปลูกไม่มีราก เหมือนเป็นกิ่งตอนอ่ะ เราไม่ทันดู ตอนแรกก็คิดว่าเป็นพวกทาบกิ่งมาจาก แล้วก็มาเหมือนมันทาบกิ่งหรือติดอะไรนะ เสียบยอด เราก็คิดว่ามันจะมีรากแก้ว แต่ต้นนี้รู้สึกจะไม่มี เราก็กลัวว่ามันจะไม่รอด แต่มันก็นี่เริ่มแตกแตกยอดแล้ว ก็คือน้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยววันหลังพาขึ้นไปดูอีกสองต้นเป็นสามสี่ต้นเป็น เป็นอะไรนะ มันขุนศรี เหมือนคนเรียกบางขุนศรี แล้วก็น้ำดอกไม้มัน แล้วก็เขียวเสวย ปลูกอย่างละต้น มันขุนศรีนี่ปลูกสองต้น ตรงนี้ก็ปลูกมะม่วงเบา เบาใต้ รู้สึกจะเป็นต้นมันเป็นเพาะเม็ด คนขายเขาบอกว่ามะม่วงเบามันถึงเพาะเม็ดมันก็โตไว นี่มันก็อันนี้แตกแตกยอดไปรอบหนึ่ง รู้สึกเราจะมีมะม่วงเบาใต้สามต้น มันก็แตกยอดเรื่อยๆ ต้นนี้เพิ่งแตก แตกไปแล้ว ต้นนี้ก็แดงนี้ ต้นนี้ แตกยอดเป็นเพิ่งเพิ่งแตก อันนี้ก็จะเห็นกล้วยเราเริ่มงามแล้ว อันนี้กล้วย กล้วยสองแถวแรกนี่ปลูกมานานแล้ว สมศักดิ์ตัดหญ้าอยู่ ถ้าเราใช้วิธี ถากหรือขุดนะ ดินมันก็จะหลุดไปเนี่ย จะเห็นว่า ดินถมเหมือนดินจานไหลลงมากอง เราก็พยายามว่าใช้ตัดหญ้าบ้าง ขุด ขุดไม่ ไม่ใช่ขุดดิจะถอนก็ถอนตรงโคนต้นบ้าง ทำไมเราไม่ได้ฉีดยานะ ฉีดสุดท้ายมันก็ขึ้นเหมือนกันตัดนี่แหละ นี่เราดูพาดูมะม่วงแล้ว เห็นกล้วยบ้าง รู้สึกกล้วยสามต้นนี้จะเป็นกล้วยหิน กล้วยหินเอามาทำกล้วยฉาบอร่อยมาก เมื่อก่อนข้างบ้านปลูกไว้เยอะทีนี้ว่ามัน